ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ไปดูชมบรรยากาศข้างใน เดี๋ยวตามผมมาเลยครับเพราะมีการ ดู
เอา
ฝรั่งด้วย
เอาฝรั่งมาด้วย
อะไรไหมคะ ใยลองกอง
เอาหนู กินก็เดี๋ยวเขาจะว่ามาไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ชิมได้ชิมได้ อร่อยมากๆเลยลำไยดำเนินไม่ได้อบเนื้อหนา
อืม
เป็นหมื่นเลยนะเขาว่านะ นิมนต์เจ้าค่ะ นี่มันไม่ใช่สิ
นะ
ตัวอะไรอ่ะ เอาไปอยู่บ้านน้ำตาลสด ยาย
ฮะ
อยู่อากาศ
ขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมภายในตลาด ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีบรรยากาศ
สี่แยกก็เหมือนกับรถกับเรือครับตอนนี้
ครับภายในตลาดครับ มีผู้คนเยอะแยะครับ
นอน
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะครับ
อะไรไหมคะผลไม้ค่ะ จ้า
นะ
เขาข่าวอีตัวนั้น
ได้พุทราไป
โอ้โหนี่ไงผ่านไปได้ไงเนี่ย
แสดงคน รู้จักทั้งบางเลยไว้ดุกดิก
นั่งดูเลยเห็นไหมนี่
คนรู้จักทั้งบางเลย
สวยเหลือเกินสวยน้องเมื่อไร พี่มีรักปักใจ ถึงแม้ชีวายไม่ลืมดำเนิน ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม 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 ไม่ลืมไม่ลืมดำเนิน
ในชีวิตค่ะ
บรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะโดนนั่น
ไม่เอา ทำสวย แบบสีนี้สวย สีนี้สวย
ล่องน้ำใน บรรยากาศแบบโบราณนะครับซื้อขายบนเรือ
ก็น้ำลายใหญ่เลยเย็นช่ำเลยโอ้โห เอาเลือกยัง
โอ้โห
เอาลายหรือเอาไม่ลาย
ไม่ธรรมดา คนละบรรยากาศเขากำลัง
เข้าโครง
นี่มันบรรยากาศแบบอันนี้ไงครับ
โอ้ดีก็มาตอนเช้าเลย
เออ
ขอรักเธอคนเดียวไม่ลืม โอ้ ดำเนิน เราเคยรักกัน
โอเคครับผม
เอ๊ะฮัลโหลของคณะไอศกรีม ไอศกรีมเขาอร่อยไหมคะ กี่ถ้วยคะ
บอกเขาไปปลูกเลยตรงหลังบ้านที่น้ำมันแห้ง ที่ต้นมะนาวน่ะ เดี๋ยวล้าง
อย่าให้พี่หลงรัก